มาติดอาวุธในการสร้างธุรกิจกับแด๊กซินด้วยเทคนิคสรุปแผนการตลาดทุกอย่างลงในกระดาษแผ่นเดียว เมื่อเราเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจแด๊กซิน ซึ่งเราลงทุนด้วยเงินเพียง 700 บาท เราจะได้มาด้วยคะแนน PV 150 PV และของสมนาคุณมากกว่า 1,000 บาท และเรายังได้รับผลตอบแทนข้อที่ 1 ซึ่งก็คือกำไรจากการขายปลีก 20-30% และเมื่อเราซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นอีก 700 PV จะทำให้เรามีคะแนนสะสมอยู่ที่ 850 PV และจะทำให้เรามีตำแหน่งทางธุรกิจอยู่ที่ 6% ทำให้เรามีผลตอบแทนในข้อที่ 2 ซึ่งก็คือส่วนลดโบนัสกลุ่มส่วนตัว 6-25% ซึ่งตำแหน่งทางธุรกิจตรงนี้จะเพิ่มขึ้นตามคะแนนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนของเราเป็นขั้นบันได เช่น เมื่อคะแนนของเราเพิ่มขึ้นเป็น 3,000 PV เราก็จะมีตำแหน่งทางธุรกิจอยู่ที่ 9% และเมื่อคะแนนเพิ่มขึ้นเป็น 10,000 PV ก็จะมีตำแหน่ง 12% และเมื่อคะแนนเพิ่มขึ้นเป็น 20,000 PV ก็จะมีตำแหน่งอยู่ที่ 15% และเมื่อคะแนนเพิ่มขึ้นเป็น 32,000 PV ก็จะมีตำแหน่งอยู่ที่ 18% และเมื่อคะแนนเราเพิ่มขึ้นไปเป็น 45,000 PV เราก็จะมีตำแหน่งทางธุรกิจอยู่ที่ 21% และเมื่อเรามีคะแนนถึง 60,000 PV เราก็จะขึ้นตำแหน่ง 25% หรือว่า D Director นั่นเอง ต่อมาเราลองมาดูตัวอย่างของการสะสมคะแนนและการคำนวณโบนัสกันนะคะ ในเดือนที่ 1 เรามีคะแนนจากการสมัครอยู่ที่ 150 PV และเราซื้อสินค้าเพิ่ม 700 PV แต่เรายังไม่มีกลุ่ม ดังนั้นกลุ่มของเราก็ยังมีคะแนนเป็น 0% ทำให้เรามีคะแนนรวมอยู่ที่ 850 PV เรามีคะแนนสะสมเป็น 850 PV และเรามีตำแหน่งอยู่ที่ 6% ตามขั้นบันไดนะคะ ดังนั้นโบนัสที่เราจะได้รับในข้อที่ 2 ก็คือเอา 850 PV คูณด้วย 6% ตามตำแหน่งของเรา เราก็จะได้รับโบนัส 51 บาท ต่อมาเมื่อเรามีทีมงานเพิ่มขึ้นเป็น A B และ C และในเดือนที่ 2 ตัวเราซื้อสินค้า 1,000 PV และกลุ่มของเราคือ A B และ C เนี่ยซื้อสินค้าอยู่ที่ 3,000 PV ทำให้ทั้ง A B และ C มีตำแหน่งอยู่ที่ 9% ณ ตอนนี้เรามีคะแนนกลุ่มรวมอยู่ที่ 10,000 PV ก็คือเอาคะแนนของตัวเราบวกกับของ A B และ C ดังนั้นคะแนนสะสมในเดือนนี้รวมกับเดือนที่แล้วก็จะเป็น 10,000 กับ 850 PV ทำให้เราตอนนี้มีตำแหน่งอยู่ที่ 12% และเราจะได้โบนัสจาก PV ส่วนตัวของเราก็คือเอา 1,000 PV คูณด้วยตำแหน่งของเรา 12% ก็เท่ากับ 120 บาท และเรายังมีโบนัส จากกลุ่มของเราก็คือ A B และ C รวมกัน 3 คนได้ 9,000 PV คูณด้วยตำแหน่งของเราลบด้วยตำแหน่งของ A B C คือ 9% ตรงนั้นก็จะได้ 270 PV รวมแล้วในเดือนที่ 2 เราจะมีโบนัสอยู่ที่ 390 PV ต่อมาในเดือนที่ 3 เราซื้อสินค้าอยู่ที่ 10,000 PV และ A B C ซื้อสินค้าอยู่ที่ 15,000 PV ซึ่งอาจจะเป็นการที่ A B C ซื้อสินค้าด้วยตัวเองหรือว่าจากกลุ่มของเขา ดังนั้นณตอนนี้ A B และ C จะมีตำแหน่งอยู่ที่ 12% บวกกับคะแนนของเดือนที่ผ่านมาด้วยนะคะ และเดือนนี้เราจะมี PV กลุ่มรวมอยู่ที่ 55,000 PV คือเอาของ A B และ C และของเราในเดือนนี้มารวมกันได้ 55,000 PV คะแนนสะสมจะอยู่ที่ 65,850 PV ซึ่งก็คือการเอาคะแนนของเดือนนี้บวกกับเดือนที่แล้วนั่นเอง ทำให้ณตอนนี้เรามีตำแหน่งอยู่ที่ 25% ซึ่งจะทำให้เราได้รับโบนัสส่วนตัวอยู่ที่ 10,000 PV ของเราเองคูณด้วยตำแหน่งของเราก็เท่ากับ 2,500 บาท และจาก A B และ C ซึ่งมีคนละ 15,000 PV คูณ 3 คน คูณด้วยตำแหน่งของเราลบด้วยตำแหน่งของ A B และ C เราก็จะได้โบนัสอยู่ที่ 5,850 บาท รวมแล้วเดือนนี้เราจะมีโบนัสอยู่ที่ 8,350 บาทนะคะ เห็นไหมคะว่าข้อดีของแผนธุรกิจของ แด๊กซิน เนี่ยคือเริ่มต้นง่ายมากๆด้วยเงินลงทุนเพียง 700 บาท ลงทุนน้อย และยังเป็นการสมัครครั้งเดียวตลอดชีพอีกด้วย